การสืบสวนจนกระทั่งรู้ว่าผู้ตายชื่อว่านางสาวนิพาพร ทาสาสุขนะครับซึ่ง พักอยู่ที่ซอยสุขแล้วก็หลังจาก เมื่อทราบว่าผู้ตายเป็นใครแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ รู้ว่า คนถือแตงกวาชื่อเล่นชื่อแตงกวาใช่ไหม แล้วพึ่งจันทร์ เสร็จแล้วก็ รับไปเราทำไมถึงรับเพราะอะไร
ก็ผู้หญิงคนนี้เขาขอความช่วยเหลือให้ไปส่งเขาหน่อยครับ
ขอความช่วยเหลือให้ไปส่งนะส่งมาก็เลยวิ่งผ่านข้ามสะพานพระเจ้าตากใช่ไหม
ไม่ได้ข้ามครับเขาบอกให้วกวนไปทาง
มาตากสิน
เขาเรียกว่า ถนนแยกบุกโลครับ
แยกบุคโล นะแล้วก็ตัดเข้ามาทางพระรามสอง
ยิงไปหนึ่งนัดครับบรรจุได้หนึ่งนัด
ยิงไปหนึ่งนัด นะครับยิงไปหนึ่งนัด นัดเดียวนะเข้าตรงไหนรู้ไหมยิงเรายิงเรารู้ไหมเรายิงเข้าตรงไหน
เข้าระหว่างตรงแต่จริงๆแล้วความตั้งใจของผมอาวุธปืนปากกาครับ คือยิงออกไปแล้วมันจะไม่มีทิศทางคือผมไม่ตั้งใจให้โดนจุดสำคัญผมตั้งใจให้คือว่าถ้าโดนก็จะโดนที่แขนหรือไม่โดนหรือว่าขู่ครับ
โอเคฮะก็ยิงไปหนึ่งนัด
ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้ตายก็คือมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องใช่ไหมอันเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นความ อุตสาหะพยายามของทีมสืบสวนของโดยเฉพาะ ของสน.นครบาลบางมดกับสืบสวนนครบาล8นะ